สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางบางสดสวยสูงค่า แต่ทว่าเคล้าเคลียดินบินตามประสา เปรียบวิธีพ้องเราเฝ้าเพียรฝึกฝน เกิดเป็นคนทำความดีให้กันเถิดนา เสียสละเป็นบุญเอาเปรียบบาปชามาเร็วมาขอเชิญมาสู่วิถีธรรม ตลาดวิถีธรรมคุณคำสังคมยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้ความสุขล้ำตลาดวิถีธรรมใช้บุญหนุนนำข้าวทั่วงาพืชผักก็ไร้สารพิษ ตลาดวิถีธรรมเอื้อเฟื้อแบ่งปัน Our loss is our gain ตลาดวิถีธรรมคุณคำสังคมยิ่งให้ไปก็ยิ่งได้ความสุขล้ำตลาดวิถีธรรมใช้บุญหนุนนำข้าวทั่วงาพืชผักก็ไร้สารพิษ ตลาดวิถีธรรมเอื้อเฟื้อแบ่งปัน Our loss is our gain สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกฝัน จากหนึ่งฝันบินร่วมกันกระจายเต็มฟ้า ขับเคลื่อนอุดมการณ์ข้ามกาลเวลาปรารถนา บินให้สุดฝัน
ตลาดวิถีธรรมจัดควบคู่ไปกับค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม เป็นตลาดแห่งการแบ่งปัน จำหน่ายสินค้าในราคาบุญนิยม 4 ระดับ คือ ราคาต่ำกว่าท้องตลาด ราคาเท่าทุน ราคาต่ำกว่าทุน และแจกฟรี ภายใต้แนวคิด ของดี ราคาถูก ซื่อสัตย์ มีน้ำใจ โดยสินค้าที่นำมาจำหน่าย เป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวัน ข้าวและพืชผักไร้สารพิษ เพื่อให้ผู้ซื้อได้ประหยัดค่าใช้จ่าย และเป็นโอกาสให้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมและผู้เข้าค่ายสุขภาพ ได้ร่วมเสียสละ แบ่งปันข้าวของ แรงกาย แรงใจ และแรงปัญญา เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้เกิดความผาสุกทั้งผู้ให้และผู้รับ